โอ้โห ฮันเตอร์ก็ เขาตามใครเนี่ย เราแบบใช้ไอเทมอย่างประหยัดนิดนึง มา โอเคครับได้เวลาจูอย่างเต็มตัว จ่ายสปินครับ ตามมาครับผม ไม่รู้ตามมาหรือเปล่านะครับ เวลาเปลี่ยนเป้าหมายครับระวังรอบตัวให้ดี รอบที่สามนะครับบอกไว้ก่อนว่าเปลี่ยนเป้าหมายเด้อ เดี๋ยวขอกระตังหน่อย ขอบคุณครับ ครับขอตังค์นิดนึง นักกายกรรมอยู่ตรงไหนเนี่ย นักกายกรรมอยู่ไหนครับอยากช่วยนักกายกรรมก่อนนักกายกรรม หรือที่เราช่วยไป นอนครับนอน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 เฮ้ยกองหน้าอยู่ วิ่งต่อครับวิ่งต่อ วนไป อุ้ยเขาหลอกเราด้วย วิ่งที่เดิมครับผม น่าจะตามยาวๆรอบนี้เขารักเราแล้วอ่ะ เราก็ไปยาวๆครับผม ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายรอบที่สองครับผม ด้านโน้นมีกองหน้าช่วยนะครับ รักษาหน่อยได้ไหมนายสองคน ขอบคุณครับ ห้อง V ครับนักสำรวจแร่ เอาลูกลักบี้หนึ่ง อันพอ เปิดกล่องแป๊บ เนี่ยครับเปลี่ยนไอเทมก็กดมันจะมีตุ่ม เอฟ สอง อยู่นะครับสำหรับตัว พี ซี เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง เห็นไหม เอฟ หนึ่ง ก็คือเปลี่ยนไอเทมหนึ่ง เอฟ สอง ก็เปลี่ยนไอเทมสอง อุ๊ยกดผิด เฮ้ย อุ้ยอืม อืมครับผมโดนจนได้อะรอดไป ขอบคุณครับ หนึ่งเครื่องครับหนึ่งเครื่อง ใครซ่อมอยู่ขอเปอร์เซ็นต์เครื่องด้วยนาย นักกายกรรมล้มแล้วตรงปุ้น อ่ากองหน้าเพื่อนเราก็เจ็บใช้ย่อยอยู่ เชียร์ลีดเดอร์ยังไม่ได้นั่งนะครับ นายไปช่วยเชียร์ลีดเดอร์ไอ้ของนักสำรวจและแร่นะครับยังไม่บินนะน่ะ เดี๋ยวเราไป ไปช่วยเพื่อนก่อน ขอโทษครับ ชนไม่สตันเขาหลบก่อน ห้องวีไม่มีใครช่วยเลย นักสำรวจแร่ล้มครับ ไปเทมใครไม่รู้ แต่เราโจมตีตาแดงล้มนะครับตอนนี้ โอ้โห ฮันเตอร์ก็ ครับผม <laughs> เขาก็รักนักสำรวจแร่จงเบย นายกองหน้าไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้โห เออ มองฮันเตอร์เหมือนยอมเลยแล้วอะนักกายกรรมอยู่ไหนโอ้นักกายกรรมไม่มีใครไปช่วยเลย กี่ phase แล้วเนี่ยนักกายกรรมมาหลาย phase แล้วนะ คือก็อยากให้รอดให้หมดอะ แต่เรามีลูกรักบี้เหลือจึงหนึ่งนะครับ หมดแล้วครับลูกรักบี้เรา รักษาตัวเองแป๊บ เออ โอ้ย กองหน้าเล่นดีนะ สลับกับเราได้นะครับผม